สวัสดีค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ที่จันทบุรีฝนตกนะคะ ที่ป้าจุ๊บถ่ายคลิปเนี่ย เบาลงแล้วนะคะ ทุกคนก่อนหน้านี้ ประมาณครึ่งชั่วโมงอะอย่างแรงเลยค่ะ ทุกคนคะเพียงแต่ว่าการตกครั้งนี้มันไม่มีลมพัดเนาะ แล้วช่วงที่ตกแรงๆป้าจุ๊บก็ ไม่ได้หยิบกล้อง ไม่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเนาะ ก็เอาช่วงที่มันเบาแล้วค่ะ ก็พอ พอให้ได้เห็น อ่าว่ามีฝนตกสายฝนนะคะ ช่วงที่ป้าจุ๊บซ้อมร้องเพลงนางฟ้าที่ถูกลืม ช่วงนั้นน่ะกำลังจะแรงค่ะทุกคนคะ คลิปที่ป้าจุ๊บลงอ่า การซ้อมร้องเพลงนางฟ้าที่ถูกลืมนะพอร้องจบนะโหกระหน่ำลงมาอย่างหนักเลยค่ะ ทุกคนคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็ทำให้ เย็นนะคะ ทุกคนสดชื่น ไม่ร้อนค่ะ วันนี้รับรองว่าวันนี้คงจะเป็นแบบนี้ทั้งวันนะคะอึมครึมนะคะ อึมครึมอย่างนี้ทั้งวัน น่าจะน่าน่าจะนะคะ ทุกคนคะ โชคดีที่วันนี้ฝนตกรอบนี้ไม่มีฟ้าร้องค่ะ ทุกคนคะป้าจุ๊บก็เลยไม่ได้ อ่าปิดโทรศัพท์ แต่ว่าถ้ามีฟ้าร้องก็ต้องปิดนะคะมันมันเสี่ยงกับการโดนฟ้าผ่าฟ้าลงเนาะ เพราะว่าบ้านที่ป้าจุ๊บอยู่เนี่ย ฟ้าลงตลอดลงทุกปีเลยค่ะ ช่วงฝนตกใหม่ๆอ่ะ แต่ว่าปีนี้ ยังไม่ลงค่ะ โชคดีค่ะนั่นพอพูดถึงฟ้ามาแล้วโอ๊ย พูดถึงไม่ได้เลยค่ะทุกคน โอ้ย พูดจบ อืม ไม่ได้ไปสาบานตรงไหนซะหน่อย โอ้ยเนาะ ไหนๆก็ทำคลิปแล้วก็ขอสักสามนาทีแล้วกันนะคะ ดูสิคะ ฟ้าปิดแล้ว มืดตึ๊บ อืม มืดตึ๊บค่ะ นกก็กลับ กลับรังค่ะ มันก็คงจะคิดว่ามืดเนาะ เห็นบินบิน กลับ รัง หมายถึงก็คงจะมีรังอยู่ตามต้นหมอกต้นไม้อะเนาะ เพราะว่าแถวบ้านป้าจุ๊บอยู่ก็มีอยู่นะ เห็นไหมคะเนี่ย ถึงจะอยู่ในเมืองก็มีนกมาร้องให้ฟังนะคะ ช่วงเช้าอ่ะ ประมาณตีห้าตีสี่กว่าๆมาแล้วเจ้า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 อยู่ข้างห้องนี้เอง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เบาลงแล้วค่ะ ก็ชุ่มฉ่ำค่ะ สดชื่น อากาศ อ่าดีมากค่ะ วันนี้ ไม่ร้อน ก็บรรยากาศแบบนี้ก็ทำให้ อยากจะนอนหลับนะคะ ทุกคนอยากจะหลับ ป้าจุ๊บกินยาแก้ปวดหลังเข้าไปแล้วเดี๋ยวอีกสักพักนึงก็คงจะ งีบสักครึ่งชั่วโมงเหมือนกันแหละค่ะ ทุกคน เผื่อตื่นขึ้นมาแล้วอาการปวดหลังจะจะทุเลาลงเนาะ ถ้าได้ยังไงเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปนะคะ ทุกคนคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีชัยรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ คิดอะไรก็ขอให้ได้ ตามที่เราตั้งเป้าไว้นะคะ ทุกคนคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ